ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็มาคุยกันรายการของวันที่ 18 ธันวาคมต่อไป เพราะเรื่องยังไม่จบ คือนิมิตไม่ดีคุ้มได้หลายวัน วันที่พูดนี่เป็นวันที่ 20 ธันวาคม 2531 พูดถึงตอนที่แล้วมา นางฟ้าปลาทู เธอก็ทาบทามถึงเรื่อง ราชาเทวธิตา นางเทพธิดาเข้าตอก แต่ว่าตอนนี้ให้ชื่อว่านางฟ้าหมอดู สำหรับเรื่องราวของนางฟ้าหมอดูนี่ทิ้งไว้นิดหนึ่งก่อน เอาเรื่องราวของราชเทวธิดามาพูดกันก่อน เพราะว่าเป็นนางฟ้าตัวอย่างในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นว่าเรื่องของเธอมีอยู่ว่า เธอเป็นลูกคนจน ไปรับจ้างเฝ้าไร่อ้อยของเจ้านาย นำเอาข้าวตอกไปเพื่อจะกิน เขาก็คิดว่าในตอนเช้ากว่าคนจะไปส่งอาหาร ถ้าก็ส่งสายไปเราก็หิว นำข้าวตอกที่ไม่มีน้ำกะทิไปเพื่อจะกิน แต่ก็เป็นการวันนั้นเป็นเวลาพอดี ที่พระมหากัสสป พระสาวกองค์สำคัญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ออกจากนิโรธสมาบัติ พระออกจากนิโรธสมาบัติในบรรดาท่านพุทธบริษัท เข้าสมาบัติหลายวัน ออกก็ไม่เป็นตามเวลาที่เขาบิณฑบาตกันอาจจะสายไป ไปบิณฑบาตไม่ทันเขา ก็ต้องนั่งใช้ทิพจักขุญาณ ว่าเราจะไปรับบาตรที่ไหนใครจะให้เราวันนี้ เวลานี้พระอื่นเขากลับจากบิณฑบาตหมดแล้วมันสายแล้ว สาวกองค์สำคัญขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทราบ ว่าหญิงสาวน้อย สาวรุ่นนะ ความเป็นสาวยังน้อย เธอเฝ้าไร่อ้อยอยู่ที่ตรงโน้น เธอมีข้าวตอกไม่มีน้ำกะทิ รุ่นหนึ่งขันเพื่อจะมากินเวลาเช้า แต่ว่าถ้าเราไปบิณฑบาตเธอพร้อมจะถวายได้มีการทำบุญ ความจริงไม่ตั้งใจจะเบียดเบียนต้องดูก่อน ว่าถ้าเขาให้แล้วเขาเดือดร้อนไหม ก็ทราบว่าการให้แล้วเรื่องอาหารเขาไม่เดือดร้อน แต่ท่านจะทราบหรือเปล่าว่าให้แล้วเธอจะตายอาจจะทราบ จึงตั้งใจมาโปรดคนนี้ มาโปรดโดยตรง เมื่อเหาะมาในอากาศใกล้จะถึงก็ลงเดิน เหาะให้ชาวบ้านเห็นไม่ได้ เป็นการแสดงปาฏิหาริย์คนจะติดเหาะ เมื่อเธอเห็นเข้าเธอก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนจน บางโอกาสที่เราเห็นพระเราก็ไม่มีของถวายไม่ได้ทำบุญกับเขา บางโอกาสที่เรามีของแล้วก็ไม่เห็นพระเราคนจนหาพระยาก วันนี้เรามีข้าวตอกด้วย ที่พระท่านก็มาด้วยขอถวายพระเถอะ ตอนสายมันจะหิวสักหน่อยเขาให้อาหารให้ช้าไปก็ไม่เป็นไรพอทนได้ เธอก็นำข้าวตอกไปนั่งกระยงพนมมือ กล่าววาจาว่าเขาหยุดก่อนเถิดเจ้าค่ะ พระมหากัสสปท่านก็หยุด แล้วเธอก็เดินเข้าไปใกล้น้อมข้าวตอกก็ถวาย ค่อยๆบรรจงข้าวตอกเทลงในบาตรของพระมหากัสสป เมื่อเทเธอเสร็จแล้วก็นั่งกระโยงพนมมือด้วยความเคารพ กล่าววาจาว่าธรรมใดที่พระคุณเจ้าเห็นแล้ว ขอฉันเห็นธรรมนั้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ พระมหากัสสปก็ให้พรว่าเอวังโหตุ ซึ่งแปลเป็นในความตามภาษาไทยว่าเธอปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา เพียงเท่านี้แล้วพระมหากัสสปก็หลีกไป เธอดีใจที่ได้ทำบุญ ขณะที่เดินออกไป ความจริงมันมีงูเห่าตัวหนึ่งเขาไม่บอกงูเห่าก็ว่างูพิษร้าย มีงูที่มีตัวพิษร้ายอยู่ตัวหนึ่งมันนอนอยู่ที่ตรงนั้น พระมหากัสสปมายืนอยู่มันฉกกัดไม่ได้เพราะติดจีวร สาวน้อยเดินออกไปเธอเดินด้วยความสงบงูก็ไม่ตกใจ แต่ว่าพอใส่บาตรแล้วพระมหากัสสปกลับ เพราะความดีใจที่เธอได้ทำบุญที่เรากล่าวว่ามีปีติในการทำบุญ คำว่าปีติแปลว่าอิ่มใจชื่นใจ ก็ดีใจก็โดดโลดเต้นเสียงตึบตับตึบตับตึบตับ เจ้างูมันตกใจพองกเข้ามาเห็นเข้ามันก็ฉกกัด เธอก็ล้มลงถึงกับความตาย เพราะการทำบุญของเธอในชีวิตมีครั้งเดียวในชีวิต แต่ว่าถึงว่าจะมีครั้งเดียวแต่ว่าคือเธอตายด้วยกำลังของบุญจริงๆนั่นคือจิตใจจับบุญเต็มอัตราคือมีปีติเต็มที่ ถึงกับกระโดดโลดเต้น ก็เลยไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ มีนางฟ้า1,000เป็นบริวาร รอบๆวิมานของเธอก็มีขันทองคำเต็มไปด้วยข้าวตอกทองคำห้อยเต็มไปหมดนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท ตามที่นางฟ้าปลาทูเธอบอก ว่าการที่เห็นหม้อของเธอก็ดี เห็นเบญโตของเธอก็ดีที่เป็นทองคำประดับเพชร ห้อยรอบวิมานก็เพราะว่าเธอถวายสังฆทานหลายครั้ง ราชเทวธิดาถวายครั้งเดียวก็มีรอบวิมานเหมือนกัน เป็นของอัศจรรย์ในเมืองสวรรค์ ต่อไปนี้ก็มาคุยกันถึงนางฟ้าหมอดู นางฟ้าคนที่สาม เธอขยับเข้ามา นางฟ้าปลาทูก็ถอยไปจบเรื่องของเธอแล้ว เข้ามาเธอก็กราบ เธอถามคำแรกก็คำแรกว่าจำฉันได้ไหม เลยตอบเธอแบบสับยอก เวลานี้ฉันยังเป็นคน จำเธอไม่ได้ ถ้าฉันเป็นเทวดาอาจจะจำเธอได้เพราะเธอสวย เธอก็ยิ้ม เธอก็บอกว่าชอบพูดล้อแบบนี้อยู่เสมอ ในสมัยที่ฉันยังไม่ตายก็ชอบพูดแบบนี้ ชอบพูดว่าเวลานี้ฉันแก่แล้ว ถ้าไม่แก่ฉันอาจจะแต่งงานกับ เจ้าสาวสักพันคนในคราวเดียวกัน ซึ่งชอบพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็ล้อเล่นให้เกิดความสนุก เธอก็ตอบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ ฉันเคยทำบุญกับท่าน และก็เคยเจริญพระกรรมฐานกับท่าน แต่ว่าการเจริญกรรมฐานของฉันใช้หลายวัด ฉันศึกษาวัดต่างๆมาก่อนหลายวัดฉันชอบเจริญสมาธิ แล้วก็ต่อมาเมื่อข่าวของท่านปรากฏขึ้น ฉันก็เลยไปฝึกศึกษาที่ท่านด้วย แต่ผลที่การเจริญสมาธิอยู่เรื่อยๆมีผลอย่างหนึ่ง นั่นคือได้ทิพยจักขุญาณ แต่ความจริงคำว่าทิพยญาณจะไม่สามารถจะแจ่มใสเท่าพระอรหันต์ ท่านนั่นก็ไม่เป็นไร ก็พอใช้ได้ตามสมควร แล้วก็เลยทำกรรมฐานเรื่อยมาจิตเป็นสุข ความจริงทิพยานนี้ช่วยจิตเป็นสุขมาก วันไหนถ้ามีอาการแห้งแล้งทางใจเกิดขึ้น หรือหงอยเหงาทางใจเกิดขึ้นความหดหู่ทางใจเกิดขึ้น ก็ใช้ทิพยานเป็นเครื่องปลอบ นี่ก็หมายความว่าหาทางเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมเห็นพระ แล้วก็คุยกับท่าน ท่านก็คุยด้วยฉันก็คุยกับท่านสร้างความเพลิดเพลิน เทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีพระก็ตาม ท่านไม่คุยเรื่องอกุศล ท่านคุยเฉพาะสิ่งที่เป็นกุศลเสมอ อะไรที่บกพร่องอยู่ท่านเตือนถ้าเตือน ให้ปฏิบัติตามแบบง่ายๆ ฉันก็ทำตามท่าน ถามเธอว่าเวลานี้ เธอเป็นนางฟ้าของสวรรค์ชั้นไหน เธอตอบว่าฉันอยู่ชั้นยามาค่ะ นี่ตกใจ ที่ตกใจเพราะว่าผู้หญิงดีกว่าเรา เราจะเป็นคนดอกแดกดอกแดกปวดท้องเสียดท้องอืด อยู่ทุกวัน อาการร่างกายเครียดขึ้นทุกวันไม่มีทางดีขึ้น เวลานี้เธอละร่างกายไปแล้ว แล้วก็ไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์กันบ้างชั้นยามากันบ้าง ร่างกายของพวกเธอทั้งหมดไม่มีความเปลี่ยนแปลง เกิดระดับแรกเป็นสาวขนาดไหนก็เป็นสาวขนาดนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นตลอด มีแต่การรุ่งโรจน์สวยงามมากขึ้นถ้าบุญบารมีเพิ่ม เราเองนี่ย่ำแย่ แก่ลงทุกวัน ประสาทก็ใช้ไม่ค่อยได้ทุกวันงานก็หนัก จึงอยากจะเลิกงานอยากจะพักทุกอย่างเสียหมด แต่ก็พักไม่ได้เพราะมีกฎจำกัด รวมความว่าก็ตามเรื่องตามราว มันเป็นกฎของกรรมเกิดมาชาตินี้ก็ให้เป็นหนึ่งชาติ มันจะอยู่ไปเท่าไรก็เชิญมันอยู่ไปตามชอบใจของมัน มันจะมีทุกขเวทนาขนาดไหนก็เชิญเป็นไปตามชอบใจของมัน แต่ก็พยายามรวบรับการงานให้แล้วแล้วเร็วที่สุด ก็อยากจะทำเฉพาะงานภายในคือสอนกรรมฐานเพราะจิตเป็นสุข อย่าบ่นเลยนะคนแก่มันที่ขี้บ่น เขาเล่าเรื่องราวของเธอต่อไป จึงได้ถามเธอว่าอยากจะดูวิมาน วิมานของเธอสวยไหม แต่ความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทนางฟ้าคนนี้มีเครื่องแต่งกายแตกต่างจากนางฟ้าสองคน นางฟ้าสองคนที่พูดมันแล้วคนแรกนางฟ้าปูทะเล เธอมีเครื่องมีพื้นผ้าประดับกายสีเขียวอ่อน สวยเย็นตา แพรวพราวเป็นระยับสวยงามมาก เราพูดนี่เธอก็ยิ้มหน้าก็จะยิ้มอด แต่ต่อไปมานางฟ้าปลาทู เธอแต่งกายชุดแต่งกายของเธอมีสีเหลือง ทั้งนี้เพราะอะไร เธอบอกมาเดี๋ยวนี้เธอบอกว่าเพราะจิตใจจับพระสงฆ์องค์นั้น พระสงฆ์องค์นั้นท่านมีสีเหลืองคือผ้าของท่านเหลือง เธอตอบต่อไปนิดหนึ่ง เธอไม่ทราบเลยว่าพระสงฆ์นั้นเป็นพระที่มีความสำคัญ ก็ถามเธอว่ามีความสำคัญขั้นไหนขั้นฌานโลกีหรือเธอตอบว่าไม่ใช่ ถามว่าเป็นโลกุตระหรือเธอก็ยิ้ม ถ้าไม่ใช่ฌานโลกีก็เป็นฌานโลกุตระ เธอถามต่อไปเธอก็สันหน้า เธอบอกว่าห้ามถาม ชั้นไหนไม่บอก บอกอย่างเดียวว่าไม่ใช่ฌานโลกี อยู่แถวไหนเธอตอบว่าไม่บอกตะวันออกก็ได้ ลองเล่นกับนางฟ้าดู ถามว่าอยู่แถวไหนเธอบอกก็ไม่บอกตะวันออกก็ได้ เลยสงสัยว่าอาจจะอยู่ทางทิศตะวันออก พระองค์นี้เป็นพระดีจริงเป็นพระที่มีความฉลาดมาก อาตมาก็ขอโมทนาในความฉลาดของท่าน ที่ท่านเป็นหมอดูคนชอบหมอดูเวลานี้ใครเป็นหมอดูก็ ถ้าคนไหนเป็นหมอดูคนนั้น มีเสน่ห์มากคนชอบมาก คนไปมากแล้วพระองค์นี้ก็ฉลาด แถมให้นึกถึงท่านนี่สำคัญมาก การนึกถึงท่านท่านบอกจะช่วยได้ง่ายๆมีอะไรเกิดขึ้นอุปสรรคเกิดขึ้นอาศัยใจต่อใจประสานกัน อย่างนี้มันไม่ใช่กามารมณ์ เพราะพระท่านก็แก่แล้วคนที่ถูกแนะนำก็แก่แล้ว เป็นการแนะนำที่ฉลาดให้เจริญสังขานุสติกรรมฐานอย่างง่ายๆแม้ต้องชมความฉลาดของพระองค์นี้ ขอชมจริงๆอยู่ที่ไหนก็ช่างเผอิญฟังเทปก็โปรดทราบด้วยว่าผมโมทนาในความดีของท่าน รู้สึกขอบคุณท่านที่ช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนา ในการเป็นหมอดูดึงคนให้เกิดศรัทธาได้ดี แต่ว่าอาตมาไม่ไหวนะ ได้แต่เป็นหมอดูดูว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าจะให้พยากรณ์นั้นไม่ไหว ก็ถามเธอต่อไปว่าวิมานของเธอแต่ขอโทษ เครื่องประดับของนางฟ้าชั้นเยามานี่ใสขาวเป็นแก้วแพรวๆทั้งตัว เหมือนกับวิหารแก้ว หรือว่าขอโทษเหมือนกับบรรดบแก้วหรือวิหาร100 เมตร เธอวิมานของเธอก็เลื่อนเข้ามา วิมานของเธอเลื่อนมาวิมานของเธอก็ขาวใสเหมือนกัน แพรวพราวเป็นเพชรเป็นระยับเต็มหลังไปหมด วิมานใหญ่ แต่วิมานของเธอมีวิมานแถม วิมานหลังใหญ่ก็มีเป็นวิมานหลังย่อมย่อมไปสองหลังคล้ายๆสถานที่นั่งเล่น เธอคงทำบุญไว้มาก เธอก็ตอบว่าใช่สมัยที่เป็นหมอดู ชอบเป็นหมอดูทางในแน่เอาคนนั้นแน่เจอตัวดีเขาแล้ว คือใช้ทิพยญาณดู ในการใช้ทิพยญาณดูนี่มีประโยชน์มาก เพราะตอนเช้าก็ต้องคุมอารมณ์ของนิวรณ์ ไม่ให้นิวรณ์กวนใจท่านเช้าตรู่เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วพับก็ต้องจับจิตไล่นิวรณ์กันทันที ถึงกระนั้นมันก็อดกวนใจไม่ได้แต่กวนใจไม่ได้นาน ขับนิวรณ์กลับไปให้จิตใจผ่องใสไว้เสมอ ใครถามเมื่อไรตอบได้ทันที เมื่อขับนิวรณ์ไปแล้วสิ่งที่จับประจำอยู่ก็คือพระพุทธเจ้า กับครูบาอาจารย์พระเทวดาและพรหมทั้งหลายที่ท่านเมตตา รวมความว่าจิตเป็นสมาธิเป็นพุทธานุสติด้วยสังขานุสติด้วยเป็นเทวตานุสติด้วย เป็นประจำกำลังเธอจึงสูง ก็เลยถามเธอว่าอะไรนะที่มันห้อยๆอยู่ รอบๆวิมาน ปรากฏมองแล้วเมื่อถังตักน้ำ แต่ถังมันก็เป็นเพชรแพรวๆอันนี้ไม่ใช่ทองคำ เป็นเพชรแพรวๆเป็นยับ แต่ของที่ใส่ข้างบนก็เป็นเพชรสูงขึ้นสวยมากรอบวิมาน เธอก็บอกว่านี่คือการถวายสังฆทาน ที่พระคุณเจ้าจัดให้ใส่ถัง ถังนั้นก็เลยมาห้อยรอบๆวิมานของฉัน ถามว่าเธอถวายสังฆทานแบบถังนี่กี่ครั้ง มันจึงมากมายแบบนี้แต่ถังเวลานั้นสวยมาก ไม่เหมือนถังที่เขาหิ้วถวายสังฆทาน ถังนี้หิ้วถวายสังฆทานเป็นถังเก่า ของข้างในก็ระดุมมัวมัว แต่นี่ทุกอย่างเป็นเพชรหมดของข้างในก็เป็นเพชรแพรวพราวพยับมีแสงออกสวยมาก เธอก็ตอบว่าการถวายสังฆทานจริงๆไม่เกิน10 ครั้ง เฉพาะสังฆทานถัง เพราะเวลานั้นสังฆทานถัง100 บาทยังไม่มี มีแต่สังฆทานถัง500 บาท เงิน500 บาทมันก็หาได้ยากแต่เวลาใครเข้ามาดูให้พยากรณ์ เขาให้ก็เก็บไว้ไว้ถวายสังฆทานบ้างไว้ใส่บาตรบ้าง เวลาพระยังขัดข้องอะไรขึ้นมาก็ทำบุญกับพระบ้างทุกอย่างเงินที่ได้มาทั้งหมด ก็ใช้สำหรับการคือกินใช้เองตามความจำเป็น ไม่เก็บกักไว้แต่เก็บกักไว้บ้างเพียงแค่ยารักษาโรคป้องกันการเจ็บป่วย นอกนั้นก็ทำบุญหมด ก็คิดว่าเราต้องตาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนจะตาย ก็เห็นวิมานที่ชั้นยามานี่ก่อน ถามพระถามเทวดาท่าน ว่าคนอย่างฉันถ้าตายจากความเป็นคนจะไปอยู่ที่ไหน ท่านก็ชี้ให้ดูวิมานหลังนี้ วิมานหลังนี้มันเกิดก่อนฉันตายมาก พอฉันได้ทิพยานฝึกได้แล้วแล้วมาที่นี่ได้อาศัยมโนยิทธิ มาที่นี่ได้ฉันเห็นวิมานหลังนี้แล้ว วิมานหลังนี้ว่างจากเจ้านายแต่ว่ามีคนอยู่นั่นคือบริวาร ถามว่าบริวารของเธอมีเท่าไหร่ ก็ตอบว่าเวลาบริวารของฉันเวลานี้มี 4,000 คนเป็นนางฟ้าทั้งหมด เธอบอกให้ดูบริวารของเธอแล้วก็เห็นทุกคนนั่งสงบสงัด ก็ถามว่าเขานั่งเงียบๆเขาทำอะไรกัน เธอก็บอกว่า บริวารทั้งหมดนี้ทำสมาธิ ก็ถามว่าเธอมีวิมานทำไมมีบริวารทำไมกันนะ ในเมื่อเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตามไม่มีงานจะพึงทำถ้ามีบริวารก็ไม่ได้ใช้ บริวารทุกคนต่างคนต่างนั่งหลับตา อย่างนี้ก็ถือว่ามีบริวารตอไม้จะดีกว่า เรานั่งขี่บนตอไม้ได้เธอก็หัวเราะ เธอบอกว่ามันเป็นระเบียบของสวรรค์ ในเมื่อมาเห็นก็เห็นบริวารเต็มแล้วก็ถามว่าวิมานบริวารพวกนี้มาจากไหน เธอก็ตอบว่าบริวารพวกนี้เป็นคนที่เคยเจริญสมาธิเคยให้ทานเคยรักษาศีลเคยฟังเทศน์ แต่ว่าขาดการสร้างวิหารทานคนประเภทนี้มีมาก ในเมื่อไม่เคยสร้างวิหารทานวิมานของตัวเองก็ไม่มีอยู่ ก็ต้องมาอยู่ร่วมกัน แต่คำว่าบริวารนี้ก็ไม่ใช่ทาสรับใช้ ถือว่าเป็นเพื่อนแก้เหงาดีกว่า รวมความว่าบุญบารมีของเธอบรรดาท่านผู้ฟัง รู้สึกว่านางฟ้าหมอดูนี่เธอเป็นหมอดู ก็ถามเธอต่อไปว่าการเป็นหมอดูของเธอมีประโยชน์อะไรบ้าง เธอบอกว่าทำจิตให้ผ่องใสตลอดเวลา อารมณ์เป็นสุข ก็ถามว่าเวลานี้เธอมานั่งในกลุ่มของคนที่มีบาปอยู่เบื้องหลัง ซึ่งมีนางยักษินีคุมอยู่ข้างหลัง แต่ความจริงเขาไม่ได้คุมอยู่เขาก็แสดงเป็นภาพเป็นนางยักษินีแต่ความจริงไม่ใช่นางยักษินี เป็นภาพแสดงอาการว่าทุกคนยังมีบาปอยู่เบื้องหลังถ้าพลาดจากสวรรค์เมื่อไหร่ ลงไปเกิดในมนุษย์ก็ต้องลงเลยถึงไปถึงอบายภูมิ เธอก็ตอบว่าบาปเก่าๆมันมีอยู่ ก่อนที่จะมีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาจริงๆความจริงพ่อแม่ก็เป็นคนของพระพุทธศาสนานับถือพระพุทธศาสนา ในการนับถือในระหว่างนั้นมันก็ไม่แน่นัก ที่ว่าไม่แน่เพราะอะไรเพราะว่ากำลังใจว่าตามว่าอะไรว่าตามกัน ท่านบางท่าน ครูบาอาจารย์บางคน พระบางองค์บางทีท่านก็ไม่เข้าใจในพระพุทธศาสนา บาปปาณาติบาตฉันก็เคยทำ อาทินนาทานมีบ้างตอนเด็กๆเล็กๆน้อยๆกาเมสุมิจฉาจารขอผ่านไปไม่มี ไม่เคยแย่งสามีภรรยาของใคร ถามว่ามีสามีหรือเปล่าเธอบอกว่ามี ถามเธอว่าก่อนมีสามีมีสามีพิเศษหรือเปล่า เธอยิ้มเธอถามว่าถามทำไม ก็อยากจะทราบรูปร่างหน้าตาสาวสวยแบบนี้มันน่าจะมีคนชอบมากๆเธอก็ตอบว่าคนชอบมากนะมีก็ได้แต่ชอบ ฉันก็เขาชอบฉันฉันก็ชอบเขา แต่ว่าฉันก็ไม่ชอบให้ลวนลามถึงขนาดนั้นแค่คุยกันคุยได้ แต่ทำอย่างอื่นทำไม่ได้เพราะผิดประเพณีนิยม นี่เคร่งครัดมากคนนี้เก่ง จริงหรือเปล่าไม่ทราบ อ้าวนี่คุยกับนางฟ้าว่าต้องจริงทีนะ ก็รวมความว่าถามว่าบาปที่มีความสำคัญของเธอมีอะไรบ้างถ้าที่พูดมามันไม่หนัก เธอก็ตอบว่าบาปที่มีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่ง ไม่ถึงกับปรามาสพระรัตนตรัย แล้วปรามาสนักบวชที่ไม่เคารพในพระพุทธศาสนาเอาเขาแล้วเอาเขาแล้ว นี่ด่าฉันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนี่นะ ชักสงสัย ก็ถามเธอว่าคำว่าพระรัตนตรัยเธอบอกว่าพระรัตนตรัยคือหนึ่งพระพุทธเจ้า สองพระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามพระอริยสงฆ์ อย่างนี้คือสามรัตนะแก้วสามดวงแก้วจริงๆไม่มีเสีย เป็นของดีมากมีแต่ความผ่องใส แต่นักบวชบางคนไม่เคารพพระพุทธศาสนาอย่างนี้ไม่อยู่ในเกณฑ์รัตนตรัยเอาเขาแล้วเอาเขาแล้ว เจ้าใจเต้นตึบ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 ใหญ่คนนี้แกพูดยังไงวะ ก็ถามว่าเป็นยังไง แกก็ตอบว่าการที่ฉันทำบุญ แกก็นินทาว่าทำไมทำบุญทำไมต้องไปทำวัดโน้นต้องไปทำวัดนี้บุญมันก็ได้ทุกวัด เธอก็ยอมรับว่าความจริงบุญได้ทุกวัดแต่กำลังใจมันไม่ฟูมันไม่อิ่มใจ จึงตั้งใจทำบุญเฉพาะวัดที่มีความเลื่อมใส พระพวกนี้ก็ว่านักบวชพวกนี้ก็ว่าฉันก็เลยไม่ชอบใจ เมื่อว่าฉันมาฉันก็ว่ามั่ง ตอนฉันเจริญกรรมฐานแกก็หาว่าบ้า ตอนที่ฉันเป็นหมอดูแกก็เป่าประกาศกับบรรดาประชาชนว่าจะไปเชื่ออีนี่มันหลอกลวง มันเป็นลูกเจ๊กลูกจีนขอโทษที่ลืมบอกไปว่าลูกเจ๊ก ผิวขาวโปร่ง มันเป็นลูกเจ๊กลูกจีนไม่นับถือพุทธศาสนาจึงหลอกลวงแต่ว่าการดูของเธอ ไม่เก็บเงิน ไม่เรียกเงินไม่เรียกของไม่เรียกอะไรทั้งหมด ถ้าเขาให้รับไม่มีการกะเกณฑ์คนไม่มีตังค์ให้ก็ไม่เป็นไร แต่การดูของทุกคนต้องนำดอกไม้ธูปเทียนมาครบ เขียนคำถาม5 ข้อ ทุกคนมานำดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วต้องไปบูชาพระพุทธรูปก่อน แล้วจึงจะพยากรณ์ให้ รวมความว่าเธอแนะนำให้คนมีบุญ และคนประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นบริวาร และบรรดาท่านทั้งหลายเวลานี้มองนาฬิกา มันเหลือเวลาเพียง20 วินาทีเท่าที่ตั้งไว้ ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี